นี่เราเล่นที่ 2K yes แล้วก็ 3.79 โอเคแล้วแหละ เพราะมันมี VRAM แค่ 5.08 เนาะกับฉากเดิมที่ไม่ผ่าน ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีพอผ่านไปเสร็จอยากจะกลับไปเซฟก่อน เพราะว่าจะเจอศัตรูบานตะไทยเลยเดินต่อไปอะเพียบอะอย่างเยอะ เตรียมไว้ก่อนอ่ะลบลบชนะยากอยู่ด้วยลบต้องผ่านมันไปให้ได้เหลือมา
Get back!
แล้วก็
Sorry. What the fuck? Die, you stubborn son of a bitch!
ลบเร็วลงน้ำเหมือนเดิมแผนเฮ้ยไอ้
You okay?
ไม่โอเค
Yeah, no sweat.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วลงน้ำเอาลงน้ำต้องไปเลยเหรอวะเฮ้ยไปไหนแล้ววะมาต่อเฮ้ยอะมายังมายังมาดิ
Get down!
เฮ้ยลงน้ำเฮ้ยโอ้มันหัวมันยิงโคตรยากอ่ะตามมันไปไหนกูไปด้วยมามาไอ้ยาโอ้ยโอ้ยเออโอ้ยผิดด้านโอ้ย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 ตาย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 แน่เลยตายปะวะเนี่ยระเบิดอะตายปะวะ
Okay.
อย่าเฮ้ยมันยังไม่ตายอะนึกว่ามันตายแล้ว
Leon!
บ้าเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกที ลุย อย่าไปยอม จริงๆทำอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็จะได้ไม่ต้อง save บ่อยๆเอ้ยไม่ต้องโหลด หลายครั้งใส่ไว้เลยเนี่ย แล้วก็ save แล้วพอฆ่ามันเสร็จก็กลับมา save นะ จะเล่นจบไหมเนี่ยเกมเนี้ย มีของให้เก็บ มีหนูให้สับ สับหนูก่อนเก็บของแล้วก็มา save ดีกว่า เพราะต้องเล่นหลายรอบ
Smells pretty bad.
แล้วต้นไม้
Yeah. Before this one,
เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บของแล้วเรากลับมา
no.
save เปิดประตูไว้งี้ดีกว่า
We go at the same time, yeah?
ยิงให้มันกลายร่างไปเลย ดีไหม นะ แล้ววิ่งกลับมา save ก่อน ไม่งั้นไม่ผ่านแน่
Okay, we go at the same time.
Yeah, okay. Yeah!
ศูนย์ เตรียมตัวให้พร้อม ระเบิดก็เก็บไว้ไม่ต้องใช้ ลบ อ่ะ ยิงให้มันกลายร่างก่อนแล้วค่อยว่ากัน โอเค มา
Get back!
Freaking monster!
เวรละ มันไม่กลายว่ะ แย่แล้ว ตอนนี้ทำไม่ดีด้วย ทำได้ไม่ดีเลย โอ้โห ระเบิด กูทำได้ไม่ดีเลยอ่ะ save ดีไหมเนี่ย
What the fuck?
ไม่ save ดีกว่าเนาะ
Die, you stubborn son of a bitch!
อันนี้ทำได้ไม่ดีไม่ save ฆ่ามันได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันดีกว่าอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วดูดิ กระสุนก็มีแค่นี้ ต้องใช้ปืนสั้นยิงไปจนกว่ามันจะตาย ค่อยๆยิงอ่ะ มัดหนึ่ง ลบ ลบ
Watch out!
โอ้ย เฮ้ย แอชลีย์ฉลาดแล้ว เออ เออ แอชลี่อย่ามาใกล้ๆ ไป นี่แหละ โอ้ย โอ้โห
Come on.
โอ้โหกระสุนหมดไอ้ห่าอ้าวสู้ไงวะเนี่ย ระเบิด จบระเบิด ไม่น่าเซฟเลย
Here you go.
<laughs> นี่แน่ตายเลย ฮะ เฮ้ย สู้ไงวะ ไม่ผ่านก็มาดูการ์ดจอกันเลยละกันการ์ดจออุณหภูมิดี70กว่าโอ้ย75องศาสภาพสวยไม่มีหน้ากาก มันสู้ไม่ได้แล้วมันไม่มีอะไรเลยอาวุธอ่ะ เอ้ยอีกทีดีกว่าข้องใจเดี๋ยวติดอยู่นาน ที รันเนี่ย 98% อุณหภูมิอยู่ 75 องศาในห้องที่ร้อน พัดลมการ์ดจอหมุน 74% ใช้งานดีเลย นี่ นิ่งๆต่อไปเพิ่ม8 พิน ไปกัน อีกทีหนึ่ง ต้องยิงมันตั้งแต่ต้นให้ดียิงมันด้วยปืนในนั่นน่ะให้ดีไอ้ปืนฟาเรนไฮต์อ่ะ ยิงให้ ดี
Smells pretty bad. You okay?
Yeah.
หนูไปไหนแล้ววะ
Before this would have killed me, though.
หนูไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นหนูอ่ะ หาหนูก่อนนะ เฮ้ยหนูหายแล้วหายเลยเหรอ เออ โอ้ยยากจัง ไม่เจอหนูอีก
We go at the same time, yeah?
อ่ะเดี๋ยว เก็บของแล้วไปเซฟ
Got it.
แล้วค่อยกลับมาสู้ ถ้าแพ้ก็เลิกเลย
Okay. We go at the same time.
โอ้โห กดผิด
Yeah, okay.
This time for sure. Yeah!
ตั้งใจตั้งใจ แต่ไม่ได้ฆ่าหนูอ่ะ เดี๋ยวหาหนูก่อน เนาะ อ๋อ
Wait here.
สั่งให้มันเข้าไปแอบได้
Hang on.
ก็ไปเลยทิ้ง ไปเซฟ หนูเจอหนูไหม เจอหนูไหม ถ้าไม่เจอมันหายไปตลอดกาลเลยป่าวะ อดเลยเนี่ยหนูอ่ะ ตั้งมันเนาะ ได้ฆ่าหนูแล้วได้อะไรยังไม่รู้เลย อ่ะ เซฟไว้ที่นี่แล้วกัน โหมด professional จะได้ไม่ต้องทำใหม่ ไป เอาไปแอบ ในนี้
Hide.
Got it.
ขอยิงแบบแม่นๆสักทีเถอะ จบ เหลืออีก3นัด
What the fuck? Die, you stubborn son of a bitch!
เฮ้ย ไปแล้ว ลงน้ำเช่นเคย ลงน้ำทำอะไรได้เรา มุกเดิม มุกเดิม อันนี้มันโดน มันกลายร่างเร็ว แล้วก็เสียเลือด เราเสียเลือดน้อย อย่าทำ โดดลงน้ำ อย่าทำ โอ้โห มึงหลบขนาดนี้ โอ้ นินจาใช่ไหม มาดิ โอ้โห โดนแล้ว เฮ้ย โดนแล้ว เฮ้ย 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 ลงน้ำไม่เป็นใช่ไหม ฮะ ลงน้ำไม่เป็นเหรอ โป๊ะ จบ บึบ บึบ
Jesus.
ฮ่าฮ่า
Cuddly bastard.
อันนี้ออกมา
Let's go.
เซฟ แต่ไม่ได้ฆ่าหนูนะ หนูอยู่แถวนี้วะ เสียดายอยู่เนี่ย ดันมาเล่น ได้โอเคตอนที่ไม่ได้ฆ่าหนูอีก เสียไปก่อนแล้วไปดูสินค้ากันครับ yes ไป ออกไปดูตัวสินค้ากันเถอะนะ เล่นดีเล่นเพลิน อยากแกะมาออกมาทาซิลิโคนจังเลย แต่ก็ มันดีอยู่แล้วไง แกะดีไหมครับ ถ้ามีคนพิมพ์ว่าแกะเดี๋ยวแกะเลย พิมพ์หลายๆคนหน่อยนะ แกะ ว่าให้แกะ GTX 1660 Galax ใบเนี่ยที่สติกเกอร์หายมาทาซิลิโคนใหม่ ถ้าคนคอมเมนต์เยอะข้างล่างเนี่ยผมแกะมาทาใหม่ให้ดูเลย สวยๆ นะ อันนี้ก็ shutdown ก่อน งานดีเลยงานสวย test ไปหลายทีแล้วแหละ แต่คราวนี้ให้เป็น สินค้าเด่น ลองบอร์ดไปด้วย โอ้ย กดผิด ลองเมนบอร์ดไปด้วย บอร์ดอย่างสวยอะพร้อมกล่อง สวยมาก ย้ายไปก่อน นี่สวยมาก เดี๋ยวไปดูกล้องหนึ่งกัน เอ้ยไม่ใช่กล้องหนึ่ง กล้องสามบอร์ดมี M.2 Armor ด้วยนะครับ ดูกล้องสามกัน นี่ test หลายคลิปแล้วนะ ใช้ดีเลย ไม่มีสติกเกอร์ ผมตั้งขายแล้ว ตั้งราคาถูกกว่าใบที่มีสติกเกอร์ และจะดูความสวย สวยพอๆกัน สวยงามพอๆกันเลย มีวางอยู่2ใบ บนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ตอนนี้ ที่เป็นรุ่น Galax รุ่นนี้นะ Galax One Click OC แล้วก็ยังมีรุ่นที่เป็น TUF Gaming อีกด้วยที่เป็น 1660 Super นะครับ ดูพินทอง พินทอง ดูด้านหลัง ดูความสวยดิ ยังงามอ่ะ เพียงแค่ไม่มีสติกเกอร์ Galax สองใบพัดแปะแปะแค่นั้น นอกนั้นดี แต่ถ้า มีคนคอมเมนต์ให้แกะ มาทาซิลิโคนใหม่ ผมก็จะทำคลิปแกะซิลิโคน serial number ใบนี้ครับ O201024913 ครับ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ บอร์ดก็จะ test ในคลิปต่อไปให้ดูบอร์ดอีกที สวยมาก พร้อมกล่อง นี่ B450 Aorus Elite ใส่กับ AM4 นะครับ วันนี้เราก็จะจบคลิปนี้ด้วยรูปการ์ดจอแบบนี้ อย่างนี้ดีกว่า ทำแบบนี้มั่งดีกว่านะ ไม่ค่อยได้ทำภาพนี้ 1 2 แชะ ขอบคุณที่รับชมมากครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ